ชีอ่ะ
ครัวศักดิ์จึกสวัสดีครับนี่ครับมื้อนี้
ไม่มีไม่มี
เฮ็ดกับข้าวกินแลงครับ ชีวิตต่างแดนตำบักแตงทอดไข่ทอดหยังครับ
ผักหอมป้อมนะผักชีหอมไหม
นี่อิสราเอลแท็กสองครับจักเพิ่นเฮ็ดอิหยังดอก
ไม่เคยซื้ออยู่แล้วจะลืมมาถามอีกลืมอีกทำท่าลืมอีก
นี่ ปลาครับนี่ผัดกะเพราผัดกะเพราปลาว่านเพิ่น
โอ้ ย
อืม
อืม
กะเพราปลาต้มเนื้อแดดเดียวเนาะ
ต้มต้ม เอาที่ต้มเนื้อแดดเดียว
ผมมาก่อนค่อยมาดูก่อนค่อยไม่อยากจะ
ต้มกินเนื้อต้มส่วนน้ำเหรอ
ส่วนน้ำเราเคย
อันนั้นเลย
<laughs> อันนี้ต้มเนื้อแดดเดียวครับ ค่อยได้กินน้ำข้าวมันเลย
อ๋อ
ต้มเนื้อแดดเดียว
มาถึงค่อยเจอกันอย่าลืมนะก่อน
นี่ เมนูเพิ่น เมนู ต้มเนื้อแดดเดียวนี่เมนูนครพนมครับทาอุเทน
น้องได้เปล่าน้องอ่ะ
นี่ของบุรีรัมย์ครับ เดี๋ยวแนวเพิ่นเฮ็ดไว้ก็มีเดี๋ยวคือแน่สิมันยังแนวอุ่นโอ้ยไข่ครับไข่ มีแต่เมนูไข่ครับช่วง อืม ออมออมออมซีนแดดเดียว
เอาไว้เจอในนะ
ใจออมเหมือนเนี่ยนี่
เออ
โอ้ออมซีนแดดเดียว
ออมสิน เอาสิ
สุดยอด บ่มีเห็นบ่มีเนื้อสด ช่วงนี้กินเนื้อแดดเดียวมาตะวันก่อน
ตากมาตะบันเลย
อืม ยำขาดรู้เนาะ
คือรถ
ทั้งผลมันก็ตำบักแตง พี่หน่อยชื่อรถ หากระปุกมาใส่วะเนาะ จังมาเฮีย
มางวดนี่กินเบียร์
อืม
อันใหม่ไหมครับ โอ้เนาะ
น้ำผลไม้ <laughs> มันกินน้ำผลไม้ครับ
จะถ่ายคอยกินเบียร์ด้วย
อืมเฮ้ย
ไปตอนเห็นงานเลยยานไม่ยายด่า
อันนั้น
อืมบ่เฮ้ยเมียว่าย่านดอกติ
ทุ่งข่ากับอันนั้น ฮะ
ได้ไม่ได้
สัก
ฮะ
อยู่ทางในไหม อยู่ไหนดิ ผ้า
ไม่หยังถุงหยัง
ลงคา
ข่าครับ
คาแห่ง
เด็กเดียว
เรื่องไหนไปเตรียม
อืม คนบ่มีค่าครับ ตำแตงบึงกาฬครับ ที่เด็ด
สูตรแม่อะไรนะ
บ้านเมียไปกินนั่นเลยแค่เด้อครับ นี่ ช่วยเหลือตัวเองเหรอ
ที่บ้านมีแต่ให้เมียตำสู่
เออ ห่วยถ้ามาตามไม่เครียดไปแล้ว
อืม
งานมาเมื่อยเด้อ
<laughs>
เมื่อย
อืมแซ่บ
เด็กการเหมือนเมื่อวานเลย
อืม
ไอ้นี่แบบ
เพิ่นกินไก่ไว้ครับต้องกินแต่ตำบักแตงกับผักเท่านั้นเพิ่นกิน ปลาทูเหลือสามตัวเนาะเอาไป เพิ่นโคเด้ซกเด็กกันเขาแล้ว
ต้องเงินเข้าก็มาปันกันแท้อันผู้อัน
<laughs>
ให้ รักให้ด้วยกันเว้ย
งาน มาปั่นว่า
นอนรับอยู่กับไทย ไปนอนอยู่ข้างทางย่านเขามาอั่นอุ้มหนีเว้ย ครับอยู่บ้าน
ตรงที่อันตรายที่สุดคือปลอดภัยที่สุดแล้ว
<laughs> ครับอยู่บ้านเพิ่นก็ตำบักหุ่งขายครับ ขายดีเลยจนได้ขายครกมานอกครับ ขายครกขายสากมานอกเลย มีแต่อาหารแห้งครับทางนี้ ข่าแห้งไคแหน่ตะไคร้บ่ได้กินตะไคร้แห้งเนาะซุมื้อนี้ ทำไมไม่ได้กินตะไคร้แห้งเนาะ
ผู้ใดเป็นคนเอามาปลูกนี่แหละ
ฮะ
สวนทดลอง
บ่
สวนทดลองก็พากันไปเอาอยู่บ่พากันเอามาปลูกจั่งซี้เดะแต่กี้
นี่จะพาไปเอาดิ
มันพากันไปเอา เรียบร้อยครับตำแตงเพิ่น
เสียบเสียบ
บ่แซ่บก็กิน
เสียบ
ทางนี้มันแม่น
มาครับมาครับ
นี่ครับ ผัดกะเพราปลาสวาย
เสียบมาเสียบเข้าปลาครับเข้าปลาสวาย
ปลาปลาวานก็กินยังว่าอยู่
ปลาว่านกับปลาว่านเด้อ อันทางนี้เพิ่นแม่นอั่นต้มซี้นแดดเดียว คักขนาด
รับเลย
กับเขาเป็นเล็กแถมมันจะหมด
โอ้ยแบ่งไว้ก่อนจักหน่อยก็ได้ <laughs> พอไปกินมื้ออื่นจั่งได้แม่นบ่
แบ่งไว้ก่อนก็ได้เอาค่อยมากิน
เออ มันหลายโพด
อาเทนี่พิษเลยออกไปนี่
มันหลาย แล้วครับบัด กับข้าวกับน้ำเพิ่น ยังแต่เพิ่นสิมากินครับ ไปครับบัดพี่น้องขอบคุณครับที่เบิ่ง